ขอบคุณค่ะ
ไปนะคะ ไปเลยไปเลย
เอาเลยครับ
วันนี้เป็นการแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์นิชคุณพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นิดนึงครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สนุกสนานครับ
ฉลุยแตะขอบฟ้าครับ
เนื้อเรื่องเป็น
เนื้อเรื่อง
ยังไง
ก็จะคล้ายๆอันเก่านิดนึงครับซึ่งเกี่ยวกับการ ให้แรงบันดาลใจกับคน
เอาไปหาแรงบันดาลใจ
ครับผมก็เหมือนกับบอกว่า ตองกระโต้
ครับ
ไปหา มาหาไอดอล ที่เป็นผมที่เกาหลีนะครับเพื่อจะไปตามฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ เป็นไอดอลยุคนี้ต้องเป็นที่นิชคุณคนเดียว เราก็เลยมาหาเขาที่เกาหลี ซึ่งตอนแรกก็จีบหญิงแข่งกันนะครับจีบหญิงจีบใบเตยแต่ว่าแฟนใบเตยเนี่ยคือปออนบ ปออนบในเรื่องเล่นเป็นซุปตาเมืองไทยครับ
เล่าหมดเลย ไม่ต้องดูแล้ว
เห็นว่ามีแฟนบินไปถ่ายทำที่เกาหลีด้วย เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะ
ตอบโจทย์ character เรายังไงบ้าง
เป็นตัวผมเองนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่อีกฉากหนึ่งที่อาจจะพลิก character นิดนึงก็ต้องลองดูกันไป
เป็นความลับบางอันเนาะบางอันเป็นความลับ
สนุกสนานครับก็ จริงๆตอนแรกผมก็ไม่รู้จักดาราไทยมากมายเท่าไหร่นะแต่ก็ไปเจอกันแล้วก็ น้องๆต้องเรียกว่าน้องๆหรือเปล่า
น้อง
น้องครับน้องๆแก่แล้วน้องๆก็ชวนเล่นชวนคุยดี
ทำไมถึงใจอ่อนมาร่วมงานครั้งนี้คะ
เพราะว่าพี่อังเคิล
แล้วเราปักตะไคร้ใช้คาถา สวดมนต์
ผมว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีครับผมแล้วก็พี่อังเคิลเขาก็ บินมาหาผมเองเลยผมก็
ไปนั่งเฝ้าหน้าบ้านอยู่หลายวันเลย
ใช่ครับ
อุตส่าห์วาดรูป
ใช่
วาดรูปวันเกิดให้
ไม่นานเลยครับ
กลับมาร่วมงานกับเมืองไทยครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างเหมือนเดิมไหมความรู้สึก
รู้สึกเหมือนเดิมก็แฟนๆก็หนาแน่นแล้วก็ให้ความรักยังสนับสนุนเหมือนเดิมครับผมก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมา บ้านอีกทีนึง
ครับโอ้ผมดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยพี่ก็แบบก่อนที่จะเจอนิชคุณเนี่ยก็ซ้อมเพราะว่าไม่อยากให้เขาเทคเพราะเราอะเราก็เลยแบบซ้อมกันเต็มที่ทั้ง3คนเนี่ยใบเตยเป็นไงบ้างกับพี่นิชคุณ
ตื่นเต้นมากค่ะพี่นิชคุณน่ารักมาก
เจสซี่
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เป็นกันเองมากครับผมครับตื่นเต้นครับ
เกาหลีด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
จะเห็นเดี๋ยวจะเห็นตอนที่นิชคุณกำลัง acting อยู่เล่นอยู่ในบท เห็นสองคนที่ไม่ได้เล่นเลยนั่งมองเพลินเลย ลืม
ลืม
เล่น
คือเวลาดูพี่นิชคุณเล่นอ่ะ เราสองคนก็จะเพลินพี่
ลืม
กับเจสซี่พยายามจ้องเลย อยากดูดแบบซึมซับความหล่อมา เลยผมว่า
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
จะได้ไหมดูหน้า
ปอละคะปอละคะร่วมงานกับนิชคุณด้วยเป็นไงบ้าง
ตอนถ่ายไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอครับ
วันนี้เจอครั้งแรกครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้
หน้าใกล้ๆกับผม
พอกันครับ
สอนท่าเต้นไหมสอนท่าเต้นพี่นิชคุณไหมคะ
ไม่ได้สอนเลยครับผมแต่ว่าพี่นิชคุณเขาเต้นเก่งอยู่แล้ว
เนี่ยเขามีท่าเต้น เขามีท่าเต้นแบบสายเอวสายเอวคนเนี้ย
เหมือนกันป่ะ
เออเออสูสีเลย
แต่ โอเค
นิชคุณรู้สึกไงบ้างคะที่หลายคนแบบ
จับตามอง
จับมาการร่วมงานกับเราอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเต็มที่กับงานเพราะว่าผมก็เต็มที่กับงานเหมือนกันแล้วก็พอมาเข้าฉากด้วยกันแล้วก็ทุกคนก็สนุกสนานกันไปไม่ได้เหมือนกับแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมือนกับว่า ผมเป็นซุปเปอร์สตาร์หรือว่าอะไรคือแบบทุกคนเวลาเข้าฉากก็สนุกสนานกันดี
หลังจากนี้จะมีผลงานไทยตามมาอีกเรื่อยๆไหม
น่าจะ มีอะไรบ้างนิดหน่อยก็อยากให้ก็ต้องรอดูกันไป
อยากเป็นแขกเป็นรับเชิญแล้วจะมีแบบเต็มตัวบ้างไหมคะหนัง
ต้องรอเช็คตารางงานก่อนนิดนึงมีครับมีติดต่อมาเยอะแต่ว่า ก็ยุ่งทางเกาหลีแล้วญี่ปุ่นก็เลย ยังไม่ค่อยมีเวลาครับ
ถามถึงเรื่องงานอัลบั้มนิดนึงครับ 2PM ใกล้จะออกหรือยังคะ
2PM น่าจะออกประมาณเดือนมิถุนายนนะครับก็น่าจะต้นเดือนมิถุนายนก็ออกมาก็ตอนนี้กำลังอัดเพลงกันอยู่ครับ
แตกต่างจาก
ก่อนๆยังไง
อันนี้เป็นความลับดีกว่า เป็นความลับดีกว่า
ตอนนี้ยังขาดเหลือตรงไหนบ้างคะ
ยังเหลืออัดอีกสักเพลงสองเพลงแล้วก็ต้องถ่ายมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมิถุนาคือปล่อยไปเต็มเป็นอัลบั้มเลยหรือซิงเกิลครับ
เป็นน่าจะเป็นอัลบั้มเต็มครับ
จะมีคอนเสิร์ตอะไรให้แฟน
World Tour อะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอดูกันไปก่อนเป็นความลับครับความลับ
แต่ว่ามิถุนาก็เรื่องนี้ก็เข้าฉายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็เป๊ะพอดี อะไรนะ
จะมีไปฉายเกาหลีไหมครับ
ไปไหมครับ
ไปครับ ด้วยเราหวังว่าไปทั่วเลยทั้งเอเชียทั้งโลกเลย เพราะ CJ ไปที่จีนแล้วก็นิชคุณมีชื่อเสียงที่นั่นโอ้จะพาหนังเรื่องนี้ไปทั้งเราทุกคนไปหมดเลย ไปจีนไปเลย ไปหมดเลย เราเกาะ
เราไปด้วยกันนะ
หางนิชคุณ อุ้ยมีหางด้วย
พี่คุณคะวันนี้จะบินกลับแล้วอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
อยากให้แฟนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับทานข้าวให้ตรงเวลา3 มื้อ แล้วก็อย่า
ฝาก ภาพยนตร์
อย่าหักโหมดู YouTube มากเกินไป แล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับฉลุยแตะขอบฟ้าเพราะว่า ทุกคนที่มีความหวังเนี่ยมีความฝันเนี่ย ต้องการแรงบันดาลใจแล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับทุกคนครับฝากด้วยครับ4 มิถุนายนนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวยืน insert แป๊บนึงค่ะลูกมาส่งมา
insert แป๊บหนึ่ง
Thank you เด็กๆ
Thank you ครับเด็ก
insert รวมแป๊บนึงนะคะ ได้ค่ะพี่ขอบ มองตรงนิดนึงครับมองทีวีมองตรงลูก
ไล่ไล่เลยนะไล่ไล่ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
มองตรงทีวีอย่างเดียวเลยครับไล่ไล่ไล่ลูก
ไล่เลยไล่เลย
ซ้ายขวา ค่อยๆนะ
มาเรื่อยๆ
ก้าวโทรศัพท์มา
เอากลางครับกลาง
กลาง
บนล่างบนล่างครับ
ล่างด้วย
ไปทางขวานิดนึง
ขวานิดนึง
อันนี้นะคะนี่จะคุณก็ทางนี้ด้วยนะคะ
กล้องนี้ด้วยนะ ข้างล่างด้วยนะคะ
คุณฝั่งนี้ด้วยครับ
ขวาสุดครับ
คุณครับโอเคครับ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลข้างล่างด้วยนะ
ไปแล้ว
เอากลางอีกทีนึงกลางอีกทีนึงครับ
อาการทีวีครับทีวี
ใบเตยใบเตย ไม่พร้อมกัน เดี๋ยวเราก่อน
เอากลางทีนึงครับ
ขอเฮสักทีได้ไหม
ติดเฟรมไปด้วยนะ
ติดเฟรม
เอาซ้ายอีกรอบนึงครับ
พี่จอย
กล้องนี้ด้วยนะคะทุกคนพี่คุณพี่คุณพี่ปอกล้องนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ป๊อปได้ไหม
พี่คุณขอกล้องพี่
ให้กล้องพี่ป๊อปก่อนครับ
พี่คุณครับ
โอ้ยจะเป็นลมอ่ะ
นี่จะคุณฝั่งนี้ด้วยลูก ขอฝั่งนี้ด้วยนะคะนี่คุณฝั่งนี้ครับขอบคุณครับ น้องคุณครับน้องคุณ
ปล่อยนะครับปล่อยตัวนะ
งานนะคะน้องฝากกล้องนี้หน่อย
ไปปล่อยตัวน้องแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เรามีไหมครับ ไม่ค่ะ คุณกล้องนี้หน่อยคุณ